ตั้งแต่เริ่มจัดบ้านสวนนะคะน้องมดก็มองหาแต่พืชผักผลไม้วันนี้น้องมดจะแวะไปดูพันธุ์ต้นมะนาวกันหน่อยค่ะตื่นเช้ามานะคะอาบน้ำเสร็จก็ทาด้วยเซรั่มไฮยาเซรั่มวิซีคู่2ตัวนี้เลยค่ะใช้มานานมากเข้าปีที่4แล้วค่ะหน้าน้องมดใสไม่มีสิวเลยนะคะลง 2ตัวนี้เสร็จนะคะน้องมดก็ลงกันแดดค่ะแล้วก็ต่อด้วย
เดี๋ยว คะ
cushion นะคะแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยลุควันนี้ก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะแล้ววันนี้น้องมดแวะมาข้างๆบ้านช่างต้องนะคะเขาก็มีสวนมะนาวด้วยค่ะพี่เขาเพาะต้นมะนาวขายค่ะอยากจะบอกว่าลูกดกมากๆเอาจริงนะคะน้องมดยังไม่เคยเจอลูกมะนาวดกขนาดนี้เลยน้อยมากน้องมดเห็นแต่ลูกอย่างเดียวเลยนะพูดไปน้องมดก็อยากจะมีต้นมะนาวแบบนี้ที่บ้านสวนนะคะสัก
ค่ะ ค่ะ เอา ใบ คะ
2-3 ต้นไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะหรือว่าใช้ในคาเฟ่ก็ต้องการและพี่เจ้าของนะคะเอามะนาวลูกใหญ่นะคะมาให้น้องมดลองชิมดูทุกคนก็คือเปรี้ยวมากไม่ว่าจะเป็นลูกมะนาวลูกเล็กลูกใหญ่นะคะน้ำเยอะมากๆเลยค่ะพี่เขาก็ทำกันเพาะชำไว้หลายต้นเลยนะคะเห็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะก็ออกลูกแล้วเจอแบบนี้อยากได้กลับไปปลูกที่บ้านสวนด้วยเลยค่ะน้องมดก็ทำกันจองไว้เลยนะคะประมาณ3ต้นลูกมะนาวคือดกมากแทบจะไม่มีใบเลยนะคะและนี่พี่เจ้าของนะคะเอามะนาวมาให้น้องมดเยอะเลยค่ะบีบให้ดูด้วยนะคะว่าน้ำเยอะจริงๆพี่เขาบรรยากาศดีมากค่ะแล้วก็ปลูกพืชผักนะคะแล้วก็สวนดอกไม้ไว้ด้วยค่ะน้องมดเดินดูนะคะแต่ละอย่างที่พี่เขาปลูกก็คืองามเย็นมานั่งชิลๆตรงนี้บรรยากาศดีเลยค่ะ
ปลูก ค่ะ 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 ลูก คะ บ้าน ค่ะ ตกมาก